นะอาจารย์เชื่อว่ายิ่งให้ยิ่งได้เพราะการแชร์ของเราเพราะการแชร์ของเรานะครับคือ แชร์ออกไปให้คนอื่นได้เห็นด้วยนะครับแชร์ออกไปให้คนอื่นได้เห็นด้วยนะครับนะโอเคไหมใครที่แชร์ขอให้ได้รับโชคยิ่งให้ยิ่งได้อาจารย์เชื่อแบบนั้นตอนนี้เราอยู่กับสูตรสองตัวบนมา rerun อีกรอบมา rerun อีกรอบแล้วรอบนี้จะเทียบสูตรให้ด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้อาจารย์มาไลฟ์เร็วจะเปิดโอกาสให้คนที่นอนเร็วนะครับมีโอกาสได้เห็นนิดนึงนะครับโอเค โอเคนะครับวันนี้เราจะมาดูสูตรเดี๋ยวอาจารย์ขอ rerun อีกรอบนะโอเคไหมนะครับแชร์คนละหนึ่งแชร์นะให้คนอื่นได้เห็นด้วยนะครับแบ่งปันให้คนอื่นด้วยนะ นะครับ มาครับต่อไปนะครับ เรามาอยู่กันที่สูตรสองตัวบนนะครับสูตรสองตัวบนนี้นะครับ สูตรสองตัวบนนี้นะครับเข้ามาแล้วห้างวดติดนะเข้ามาแล้วห้างวดติดนะครับงวดที่หนึ่งนะครับสูตรสองตัวบนนะแต่ว่าอาจารย์เขียนผลเป็นสามตัวเฉยๆนะโอเคไหมนะครับ อาจารย์เขียนผลเป็นสามตัวเฉยๆนะครับนี่นะครับอาจารย์ งวดแรกที่สูตรนี้เข้าคืออาจารย์ให้ศูนย์สามนะครับออกสามศูนย์สามโอเคไหมนะครับ อาจารย์ให้ศูนย์สามออกสามศูนย์สามนะครับอาจารย์ให้งวดถัดมานะครับอาจารย์ให้สองแปดออกนี่ไงครับหกสองแปดหนึ่งเก้านะหนึ่งเก้าเอ้ยสองหกสองแปดนะครับ ต่อมานะครับงวดที่ผ่านที่งวดต่อมานะครับ อาจารย์ให้ห้าเก้าตัวนี้นะครับเพิ่งออกครั้งแรกนะครับเพิ่งเป็นสลับเลขครั้งแรกเป็นเลขกลับครั้งแรกนะครับ มาออกอะไรครับสามเก้าห้านี่นะครับออกสามเก้าห้านะครับ สามเก้าห้าร่างหนึ่งห้านะครับโอเคไหมนะครับงวดตัดมานะครับงวดก่อนงวดล่าสุดเมื่องวดงวดเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับอาจารย์ให้ศูนย์เจ็ดออกสามศูนย์เจ็ดนะครับ <coughs> ออกสามศูนย์เจ็ดนะครับแล้วงวดล่าสุดคืองวดที่หนึ่งงวดแรกเลย งวดล่าสุดเป็นงวดแรกที่พ่วงบนทั้งบนทั้งล่างมาด้วยนะครับโอเคไหมนะครับพ่วงทั้งบนทั้งล่างมาด้วยนะครับโอเคไหมครับก็คือสามเก้ากับศูนย์สามเข้าทั้งบนทั้งล่างงวดแรกที่ที่เข้านะครับก็คือถ้างวดเมื่อกี้ถ้าใครตามเลขชุดเนี่ยคือจะได้ทั้งบนทั้งล่างโอเคไหมเข้าใจใช่ไหมครับทุกคน คือ <coughs> จะเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับโอเคนะครับ แล้วเราจะมาเทียบสูตรวันนี้ วันนี้เราจะมาเทียบสูตรนะครับโอ้ย เราจะมาเทียบสูตรนะครับทำไม ทำไมถึงต้องเทียบสูตรนะครับเห็นไหมสูตรเนี้ย สูตรเลขวิ่งบนเก้า สูตรเลขวิ่งบนเก้าเนี่ย จับคู่ได้เก้าสามเห็นไหมทำไมเราถึงต้องเทียบสูตรเห็นไหมครับมันชนครับ เห็นไหมครับที่อาจารย์เขียนไว้ว่าชน โอเคไหมโอเคนะครับ สามเก้าเก้าสามเนี่ยเห็นไหมที่คุ้นเนี่ยนะครับเอ้ยที่คุ้นอะไรที่ชน ที่ชนเนี่ยนะครับมันดีตรงนี้นะครับเพราะว่าสูตรถ้าสูตรชนเมื่อไหร่นะครับมีโอกาสมาโอเคไหมเข้าใจใช่ไหมครับถ้าสูตรชนเมื่อไหร่คือมีโอกาสมาเพราะฉะนั้นสูตรเนี่ยมันชนสามเก้าเก้าสามนะครับงวดที่ผ่านมาออกสามเก้าโอเคไหม นะครับวันนี้อาจารย์จะมาเทียบสูตรให้นะครับว่าควรเน้นตัวไหนแต่สูตรวิ่งบนเนี่ย งวดที่แล้วเนี่ยที่อาจารย์ไม่ได้หยิบศูนย์สามไปให้นะครับงวดที่แล้วที่อาจารย์ไม่ได้หยิบศูนย์สามไปให้เนี่ยเพราะว่า ศูนย์กับเอ้ยศูนย์สามเนี่ยมันไม่มีในสูตรนี้มันไม่ได้ชนนะครับอาจารย์ก็เลยคิดว่ามันไม่ได้เด่น มันไม่ได้เด่นนะครับอาจารย์ก็เลยไม่ได้หยิบไปคนก็เลยพลาดศูนย์สามกันนะครับเป็นความผิดของอาจารย์เอง นะครับก็เลยไม่ได้หยิบไปนะครับคนก็เลยไปได้สามเก้ากันเยอะ นะครับแล้วก็ไปได้สามตัวตรงนะครับหกศูนย์สามกันเยอะโอเคไหมนะครับ อ่ะต่อมานะครับ เราจะมาดูนะครับ ต่อมานะครับอาจารย์จะให้คนที่ยังไม่ได้ นะครับ โอเค นะครับ อาจารย์จะให้คนที่ยังไม่ได้นะครับไลฟ์สดเมื่อคืนที่อาจารย์ไลฟ์สดเมื่อคืนคือสูตรสองตัวบนคือสูตรนี้นะครับเดี๋ยวเราทำความเข้าใจไปด้วยกันนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะให้แคปนะครับโอเคไหมอาจารย์จะให้แคปนะสองตัวตรงบนงวดวันที่หนึ่งมีนาคมนี้นะครับอาจารย์ จับคู่มาให้แล้วนะครับ ได้หลักสิบเนี่ยหลักสิบเนี่ยเด่นหกแปดหนึ่งนะ เด่นหกแปดหนึ่งนะครับโอเค เลขหลักสิบที่อาจารย์ได้สูตรสองตัวบนตรงๆนะครับสูตรสองตัวบนตรงๆนะครับเลขหลักสิบที่อาจารย์ได้อาจารย์ได้หกได้แปดได้หนึ่งนะครับสามตัวสามตัวได้เลขหกแปดหนึ่งนะครับ โอเคไหมนะครับหลักหน่วยนะครับได้แปดได้ศูนย์ได้สอง นะครับชุดแรกที่อาจารย์ได้นะครับเลขชุดแรกที่อาจารย์ได้ นะครับ เลขชุดแรกที่อาจารย์ได้ก็คือเลขหกแปดนะครับ หกแปดแปดแปดหนึ่งแปดนะครับ นะครับ หกแปดแปดแปดหนึ่งแปดนะครับเลขใครที่อยู่ในใจเลขใครที่อยู่ในใจตอนนี้หกแปดแปดแปดหนึ่งแปดนะครับอาจารย์บอกเลยว่ามีเฮไปจับลอตเตอรี่ไว้เลย นะครับไปจับลอตเตอรี่ไว้เลยหกแปดแปดแปดหนึ่งแปดดูชุดต่อไปนะครับชุดต่อไปนะครับที่อาจารย์ได้นะครับนั่นก็คือหกศูนย์แปดศูนย์หนึ่งศูนย์ครับ นะฮะ หนึ่งแปดครับอ่าทรายนะครับทรายนะครับทรายคอมเมนต์ว่าหนึ่งแปดนะครับหนึ่งแปดนี่เลขอาจารย์ชอบมากเลยนะไม่แน่นะครับหนึ่งแปดอาจารย์มาก็ได้นะครับแต่อาจารย์จะรอเทียบเทียบตัวชนก่อนนะ โอเคไหมนะครับอาจารย์จะเทียบตัวชนให้นะครับอ่ะต่อไปนะครับเลขหกแปดแปดแปดหนึ่งแปด ย้ำนะครับ สูตรนี้คือสูตรสองตัวบนนะครับย้ำนะครับสูตรนี้คือสูตรสองตัวบนนะครับโอเคไหมครับ ให้ทุกคนเข้าใจนะครับไปในที่นี้นะครับเพราะ เลขนี้คือสูตรสองตัวบนนะครับชอบหกแปดครับ หกแปดเนี่ยอาจารย์บอกเลยอาจารย์วงกลมไว้แล้วนะครับหกแปดเนี่ยอาจารย์วงกลมไว้แล้วนะครับอาจารย์ชอบมากนะครับหกแปดเนี่ยอาจารย์วงกลมไว้แล้วนะครับเพราะว่าเป็นเลขอาจารย์ชอบแต่วันนี้อาจารย์จะมาเทียบสูตรให้ดู แต่ ต่อไปนะครับ นี่นะครับ เลขนี้คือ ที่อาจารย์จับ จับคู่ได้นะครับ เลขนี้คือที่อาจารย์จับคู่ได้นะครับสูตรสองตัวบนงวดวันที่หนึ่งมีนาคม งวดวันที่หนึ่งมีนาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับสูตรสองตัวบนจับได้หก แปด หก ศูนย์ หก สอง แปด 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 ศูนย์ แปด สองนะครับหนึ่ง แปด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับแต่ระวังนะครับ ระวังนะครับ ระวังเลขที่อาจารย์ไม่ได้วงกลมให้โอเคไหมนะครับ ชอบหกแปดจะเอาสามตัวค่ะหกสามแปดค่ะ <laughs> ลองไปหยิบจับได้นะครับใครที่เห็นสูตรนี้แล้วนะครับอย่าเพิ่งรีบร้อนใจนะครับอย่าเพิ่งรีบร้อนใจนะครับเพราะวันนี้อาจารย์จะมาเทียบสูตรเลขวิ่งให้นะครับ เพราะว่าเลขวิ่งนะครับเลขวิ่งเนี่ยเทียบสูตรเนี่ยงวดที่แล้วเข้าสามเก้านะครับ โอเคนะครับเราจะมาดูกันที่สูตรเลขวิ่งบนล่างอาจารย์จะมาเริ่มกันเลยนะครับสูตรเลขวิ่งบนล่างเทียบสูตร อาจารย์จะมาให้เลยนะครับเลขวิ่งบนล่าง งวดวันที่หนึ่งมีนานะครับงวดนี้นะครับ <coughs> งวดนี้นะครับ งวดนี้เป็นงวดที่เจ็ดของสูตรนี้ โอเคไหมนะครับ งวดนี้เป็นงวดที่เจ็ดของสูตรนี้งวดนี้เป็นงวดที่หก สูตรเดียวกันนะครับสูตรเนี้ยสูตรเนี้ยคือสูตรเดียวกันนะครับนะครับสูตรนี้คือสูตรเดียวกันนะครับ อันนี้งวดที่หกงวดที่เจ็ดอยู่ตรงนี้นะครับ นะครับ โอเคนะครับอาจารย์จะมาเริ่มเลยตัวเลขแรกที่เป็นเลขวิ่งบนนะครับ เลขนี่เลย <coughs> เลขศูนย์นะครับที่อาจารย์คำนวณได้นะครับคือเลขศูนย์ นะครับ คือเลขศูนย์นะครับเลขวิ่งเลขแรกนะครับที่อาจารย์คำนวณนะครับ คือเลขสามนะครับ วันนี้อาจารย์จะมาเทียบสูตรให้โอเคไหมนะครับวันนี้อาจารย์จะมาเทียบสูตรบนให้เลยคือจะเทียบให้เลยว่ามันตรงกับตัวไหนนะครับแล้วใครที่ดูไลฟ์สดเสร็จไปหาลอตเตอรี่ไว้เลยนะครับโอเคนะครับต่อไปนะครับเลขหกนะครับ เลขหกนะครับ เลขหนึ่งนะครับ ต่อไปนะครับ อยากเข้ากลุ่มรอก่อนนะครับรอหลังไลฟ์สดนี้นะ ต่อไปนะครับ <coughs> สูตรตัวนี้คือสูตรเลขวิ่งบนนะครับโอเคไหมสูตรตัวนี้คือสูตรเลขวิ่งบนนะครับนะฮะอย่าลืมนะครับสูตรตัวนี้คือสูตรเลขวิ่งบนนะครับอาจารย์จะมาเทียบให้นะครับบางคนบอกว่าทำไมให้เยอะจังนะครับอาจารย์ให้เยอะนะครับแต่มาชัวร์ๆโอเคไหมนะครับ นะ นะครับนะมาดูกันนะครับว่าจับคู่แล้วเทียบชนจะได้ตัวอะไรโอเคไหมตัวที่อาจารย์จะจับคู่ให้นะโอเคนะครับจับคู่นะครับ จับคู่นะครับสำหรับสูตรนะครับเลขวิ่งบนล่างของเรานะฮะครับนะมาครับจับคู่นะครับคู่แรก <coughs> คู่แรกศูนย์หนึ่งนะครับ คู่แรกศูนย์หนึ่งนะครับ ตัวแรกนะครับศูนย์หนึ่งนะครับ ตัวที่สองนะครับ ศูนย์ห้านะครับ ตัวที่สองนะ ตัวที่สองศูนย์ห้านะครับ ตัวถัดมานะครับ ศูนย์แปดนะครับ <coughs> เลขจะวนอยู่อย่างนี้นะครับแต่ละสูตรจะวนอยู่แบบนี้นะครับจะไปไม่เยอะนะครับจะหมุนออกไปไม่เยอะไม่ค่อยต่างกันมากนะครับเลขจะวนอยู่แค่นี้นะครับตัวต่อมานะครับคือเลข นะครับ จะมาเทียบสูตรแล้วนะ อาจารย์จะมาเทียบสูตรแล้วนะครับ นี่คือเลขศูนย์อาจารย์จะมาเทียบสูตรให้เลย อาจารย์จะมาเทียบสูตรให้เลยนะครับว่าชนกับตัวไหนนะ อาจารย์จะเทียบชนให้เลยว่าจะ เทียบกับตัวไหนนะครับสำหรับสูตรเลขวิ่งบนล่างเทียบสูตรนะครับนี่นะครับ อืมมันไม่มันไม่เห็นนะครับอ่ะเอาแบบนี้ก็ได้อ่ะ มาเทียบสูตรนะครับสูตรนี้สูตรด้านบนคือสูตรเลขวิ่ง <coughs> สูตรเลขวิ่งบนนะครับโอเคไหมฮะไม่ใช่อันนี้มันสูตรฮะโอเคสูตรเลขบนคือสูตรสองตัวบนโอเคไหมสูตรเลขบน สูตรเลขบนคือสูตรสองตัวบนนะครับโอเคไหม โปรดตามอย่างมีสตินะครับผมเตือนไว้ตรงนี้เลยนะครับเลขมีเข้ามีออกตามอย่างมีสติผมเขียนให้เลย โอเคนะครับทุกคนโอเคนะครับ โอเคนะครับผม เรียนอย่างนี้ครับใครที่ชอบก็ วิใช้วิจารณญาณนะครับ ใครที่ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับอาจารย์ไม่ได้ว่านะครับแต่มาว่าอาจารย์ไม่ได้นะครับเพราะว่าอาจารย์ให้แนวทางฟรีเนาะโอเคนะครับมาลุยกันต่อนะครับอาจารย์จะสนใจคนที่เขาชอบแล้วก็เขายินดีนะครับโอเคนะครับ มามาลุยกันต่อนะครับดูนะครับนี่นี่อาจารย์จะให้บอกให้อย่างนี้นะครับเลขที่ชนนะครับเลขที่ชนนะครับ เลขที่ชนนะครับอาจารย์บอกเลยว่าเลขที่ชนควรที่จะเน้นนะครับเลขที่ชนควรที่จะเน้นนะ นะครับเลขที่ชนควรที่จะเน้นนะครับนี่เห็นไหมครับหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง อาจารย์จะใช้สีเหลืองนะครับในการวงกลมนะโอเคไหมอาจารย์จะใช้สีเหลืองในการวงกลมนะครับ โอเคนะครับอาจารย์จะใช้สีเหลืองในการวงนะเลขที่ชนนะครับนี่หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งทุกคนเห็นไหมครับ เลขที่ชนนะครับเลขที่ชนของสูตรวิ่งนะครับมันดีตรงไหนนะครับ มันดีตรงไหนนะครับมันดีตรงนี้นะครับเห็นไหมงวดที่แล้วเลขวิ่งบนที่อาจารย์ให้ไปวิ่งเก้านะครับมันมาชนกับสามเก้าของสูตรอ่าตัวไหนนะ เดี๋ยวอาจารย์เอาให้ดูนะครับว่า อาจารย์แบบนี้นะครับอาจารย์ขอเวลานิดนึงนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าอาจารย์อยากให้ทุกคนเข้าใจสูตรนะครับอยากให้รู้ที่มาที่ไปโอเคไหมอาจารย์อยากให้รู้ที่มาที่ไปของสูตรนะครับทุกคนจะได้ไม่ต้องงงบางคนบอกว่าให้มาเยอะจังเลยนะครับมันก็จริงนะครับแต่ว่าอาจารย์อยากให้ที่มาโอเคไหมนะครับอาจารย์อยากให้รู้ที่มานะครับ ว่าทำไมที่มาถึงได้เลขตัวนี้มานะครับ อ่าโอเคนะครับเรามาดูกันเลยนะครับ อ่าอาจารย์พอแล้วครับไม่ต้องไปสนใจเรื่องนั้นเลยนะครับเรามาลุยกันต่อนะครับอาจารย์ให้ฟรีนะครับใครตามก็แล้วแต่บุคคลนะโอเคนะครับไม่ดราม่านะครับ โอเคนะครับมามาดูกันนะครับหนึ่งศูนย์นะครับหนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์นะครับ นะครับ หนึ่งศูนย์นะครับคือเลขที่ชนสูตรวิ่งบนและสูตรสองตัวล่างโอเคไหมหนึ่งศูนย์นะครับหันพัดลมมาทางนี้ได้ไหมโทรศัพท์ร้อนนะครับนะครับโอเคแล้วเติมน้ำให้อาจารย์ด้วยได้ไหมนะครับอาจารย์บอกแอดมินนะครับโอเคนะครับหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งคือเลขที่ควรจะจับไว้โอเคไหมครับ คือเลขที่ควรจะจับไว้เพราะมันชนมันชนสูตรสองตัวล่าง นะครับ นะฮะ นะครับต่อมาต่อมานะครับเลขที่ชนอีกตัวต่อไปก็คือนี่นะครับ เห็นไหมเห็นไหม เลขหกแปดนี่ไงครับเลขหกแปดนะครับ หกแปดนะครับ เลขหกแปดคือเลขที่ชน นี่นะครับ อาจารย์จะวงสีอ่าสีเหลืองไว้นะเลขที่ชนนะครับอาจารย์จะวงสีเหลืองไว้นะครับเลขที่ชนตอนนี้มีอยู่สองตัวหนึ่งศูนย์นะครับนี่อ่ะมีอีกตัวหนึ่งนะครับมีอีกตัวหนึ่งนะก็คือแปดศูนย์นะครับ แปดศูนย์นะครับ นี่นะครับศูนย์แปดเนี่ยศูนย์ ศูนย์แปดนะครับ ศูนย์แปดนะครับ ได้หกศูนย์สามสิบได้ได้ตัวห้าคูณห้านะครับโอเคนะครับ เลขที่ชนนะครับตอนนี้ใครที่เห็นแล้วนะครับเลขที่ชนนะครับตอนนี้เลขที่ชนนะครับมีแค่นี้นะครับเพราะฉะนั้นเน้นตัววงกลมสีเหลืองโอเคไหมเน้นตัวที่วงกลมด้วยสีเหลืองนะครับ นะ นะครับ เพราะว่ามันชนกันอยู่สองสูตร นะครับ มันชนกันอยู่สองสูตรนะครับหกหนึ่งด้วย หกหนึ่งด้วยอาจารย์หกหนึ่งไม่ชนนะครับ หกหนึ่งไม่ชนนะชนไหมไม่ชนไม่ชนนะครับหกหนึ่งไม่ชนนะหกหนึ่งไม่ชนนะโอเคไหมครับหกหนึ่งไม่ชนนะอ่ะทุกคนทีนี้อาจารย์จะพูดให้ฟังนะครับ เลขตรงนี้มีที่มาที่ไปโอเคไหมเลขตรงนี้ที่มาอยู่เยอะๆเนี่ยคือมีที่มาที่ไปเพราะฉะนั้นทุกคนแล้วแต่ดวงนะแต่อาจารย์เอามาให้นะครับโอเคไหมนะครับงดดราม่านะครับโอเคไหมครับใครชอบก็ตามใครไม่ชอบเลื่อนผ่านได้นะครับโอเคนะครับนะต่อไปอาจารย์จะให้แคปทีละใบ